มาถึงก่อน มาถึงก่อนพี่
หนูต้องกินยาแก้อักเสบนะ ไปซื้อที่ร้านขายยานะลูก ยาพาราหนูไม่หายหรอกมันแก้ปวด ถ้าหนูไม่ดูแลเรื่องพวกอย่างนี้แล้วหนูก็ปล่อยให้แผลมันหายเอง มันไม่หายอะค่ะ มันจะเป็นหนักกว่าเดิม เพราะหนูก็ถอดมาแล้ว หนูถอดมากี่ข้างเนี่ย
ข้างหนึ่งครับ
ข้างไหน
ข้างขวา
หนูชอบงัดแงะหรือเปล่าเนี่ย
เพราะตัดเองแล้วก็ให้ร้าน ตัดด้วย ตัดเองน่าจะตัดไม่หมด
ถ้าตัดหมดแล้วเราก็ต้องเลิกตัดนะ
ครับ
แล้วก็ ส่งภาพมาให้พี่เอื้อมดูบ้างนะ
ครับ
เวลาถ้าหนูส่งภาพอะพี่เอื้อมก็จะบอกว่าหนูต้องดูแลแบบนี้นะ หนูต้องทำแบบนี้ หรืออะไรอย่างเงี้ย หนูทำต่อเนื่อง หนูก็จะหาย เล็บนะคะ หนูจะต้องเลี้ยงเล็บโป้งนะคะ ให้ยาวออกมาอย่างนี้นะ
ครับ
และหนูถึงจะหายจากการเป็นเล็บขบ แต่ถ้าเกิดหนูพอเล็บขึ้นมานิดนึง หนูตัดอีกตัดอีก หนูไม่หายจากการเป็นเล็บขบ
อ่าใช่
มันก็จะกลายเป็นเรื้อรัง ถึงเราไปถอดมาแล้วเราก็เป็นอีก ถ้าเราไปตัดมันอีก แต่ในคลิปที่พี่เอื้อมตัดอ่ะ อันนั้นก็คือเขาชอบตัดหรือว่าเขาตัดคาออกไปแล้ว แต่ถ้าเกิดพี่เอื้อมตัดออกไปแล้ว แล้วเขายังชอบแบบไปนั่งตัดนั่งอะไรอีก เขาก็ไม่หาย เขาก็ต้อง
มัน
คะ
<laughs> รำคาญจากอันนี้ก็ตัดไป
ก็หนูดูสิว่าหนูอ่ะเจ็บจนนิ้วหนูอ่ะมันกระดกไปเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ออกละ เห็นไหม อ่ะโล่งไหมลูก
ครับ
เนี่ยเนื้อพวกนี้ก็ต้องแต่งดึงมันออก
โล่ง
โล่งไหม
โล่งแต่มันเจ็บตรงที่ว่างัดลงเมื่อกี้
อือฮึ อือหือดูยังกระสายน้ำ นี่ออกมาจากปาจีนแต่กี่โมงหรอ
8 โมงครับ
พี่เอื้อมขอหนูตั้งขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อน ตั้งอย่างเงี้ย โอเค ตั้งมา เพราะว่า นิ้วหนูมันกระดก เวลาตัดมันจะตัดยาก ได้ไหมลูกอย่างนี้หนูถนัดไหม
ไม่
อย่างนี้หนูถนัดไหม ถนัดไหมอ่ะหนูเอาขาพิง พิงอย่างนี้อย่างนี้ถนัดไหม เพราะว่านิ้วหนูกระดกไง เวลานิ้วหนูกระดกแล้วเวลาพี่เอื้อมตัดพี่เอื้อมต้องยกอย่างเงี้ยเหมือนพี่เอื้อมต้องแทงเหล็กเพราะหนูเจ็บมากจนหนูกระดกนิ้วจนนิ้วมันเป็นอย่างนี้ไปเลย ให้รีแลกซ์ก่อน หนึ่ง สอง โล่งไหมลูก หืม
ครับ
โล่งไหม
ลง
ก่อนมาหาพี่เอื้อมนี่หนูได้ตัดเองสักรอบหนึ่งไหม
ผมตัดประจำ
นั่นแหละ คืออย่างนี้นะ หนูว่าตัดประจำแต่ชิ้นส่วนที่มันทำให้หนูอักเสบตรงปลายอ่ะมันออกไปแล้ว พอมันออกไปแล้วทีนี้มันก็จะเหลือแต่โคน หนูตัดประจำใช่ไหม ตั้งพื้น